ว้าวทุกคนวันนี้นะคะ พี่แป้งชมมีข่าวจะมาอัปเดตน้องๆด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ Roblox ได้ทำการอัปเดตนะคะน้องๆนำตัวละครเข้ามาใหม่ถึง 8 ตัวเข้ามาเลย ซึ่งตัวละครใหม่พวกนี้น้องๆอาจจะคาดหวังว่าเฮ้ยต้องเป็นตัวละครที่ทงที่เท่มากแน่ๆเลย แต่ไม่เลยค่ะ มันเป็นตัวละครนะคะที่มีหัวเป็น Dynamic Head นะคะน้องๆหรือหัวที่มันสามารถแสดงท่าทางสีหน้าของเราตามท่าทางของเรา emo ของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งพอมาช่วงหลังๆน้องก็จะเห็นว่าเวลาเราไปเล่น map ของฟรีต่างๆเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสื้อผ้า 2D เลย มีแต่เสื้อผ้า 3D หรือไอเทมที่เหมาะสำหรับตัวละคร 3D เท่านั้น ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ตัวพี่แป้งเองพี่แป้งได้ทำคลิปบอกน้องๆไปแล้ว ว่า Roblox นะคะในสิ้นปีนี้นะคะ หรือกลางปีนี้เนี่ยจะมีระบบใหม่เข้ามานะคะน้องๆใครที่ยังไม่ดูคลิปนี้นะคะ สามารถย้อนกลับไปดูได้เลย เพราะมันก็เป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนกัน เพราะว่าหัว dynamic แบบเนี้ยไอ้พวกเนี้ยมันจะแสดงสีหน้าท่าทางนะคะ ตามตัวจริงของเรา ซึ่งผ่านกล้องคอมของเราหรือกล้องมือถือของเรานั่นเองใครอยากไปฟังเพิ่มเติมสามารถไปฟังได้เลยนะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไม่ได้เล่นตัวละครเลโก้แบบเก่าแล้วต้องเล่นแบบ 3D เท่านั้นมันไม่ใช่ค่ะน้องๆซึ่งตัวละครเก่าของเราเนี่ยสามารถเล่นได้เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็จะต้องเป็นหน้า Dynamic Head เท่านั้น ซึ่งอาจจะไม่ใช่หน้านี้นะคะน้องๆโอ้ยอย่าไปตกใจนะ ซึ่งมันก็จะเป็นหน้า Dynamic Head เดี๋ยวพี่แป้งจะเปิดให้ดู มันจะเป็นใบหน้าพวกนี้นั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะที่พี่แป้งทำคลิปนี้นะคะที่เกี่ยวกับหัว Dynamic Head หรือตัวละครที่เข้ามาใหม่ 8 ตัวเนี่ย เพื่อให้น้องๆนะคะจะได้รู้ข่าวสารก่อนคนอื่นเขาเพื่อ Roblox เนี่ยมันอัปเดตอะไรมาทำให้เรากลายเป็นตัวละคร noob หรือกลายเป็นคนหัวร้านอีกน้องๆจะได้รู้นะคะว่าRoblox เนี่ยกำลังพัฒนาเรื่องนี้อยู่นั่นเองจะได้ไม่ตกเทรนด์คนอื่น จะได้ไปเมาส์บอกเฮ้ยรู้มาจากช่องพี่แป้งชม รู้ก่อนแกเองอะไรอย่างนี้ ซึ่งหากน้องๆนะคะ อยากได้ตัวละครทั้ง 8 ตัวที่อัปเดตมาใหม่นะคะ น้องๆสามารถมาที่ลิงก์ใต้คลิปของพี่แป้งได้เลย แล้วก็โหลดตัวละครได้เลยค่ะ เพราะมันเป็นตัวละครที่ฟรีนะคะ แจกให้กับทุกคนนั่นเอง ซึ่งพี่แป้งนะคะ สังเกตมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะว่าตัวละคร 3D พวกเนี้ยไม่ค่อยฮิตกันสักเท่าไหร่นะคะ ไม่รู้ว่าน้องๆอาจจะชอบตัวละครแบบเก่าหรือเปล่านะ ก็ไม่ค่อยเห็นคนใช้กันเลย ซึ่งพี่แป้งก็แอบเสียดายนิดนึงเวลา Roblox นะคะทำ map ต่างๆให้มารับของฟรี ส่วนมากจะมีแต่ของที่ใช้สำหรับ 3D เท่านั้น พี่แป้งก็แอบเสียดายนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องพัฒนาไปตาม Roblox เนาะหากคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆหรือน้องๆชอบที่พี่แป้งนะคะมาเล่าข่าวสารแบบนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจพี่แป้ง กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เวลามีคลิปของฟรีมาจะได้ทันเด้อ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย